หนึ่งสองสามครับผม
ก็ตั้ง พวกเราเนี่ยที่ว่าเล่นแบดมินตันอยู่นะครับก็ขอบคุณทางเทศบาล
ครับ
ที่ว่าได้คำนึงถึงความสำคัญของการกีฬา
ครับ
ในการใน กลุ่ม ต่างๆเนี่ยได้มาออกกำลังกาย ก็ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าเทศบาลเนี่ยมาทำสนามใหม่ๆก็ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งผมเนี่ยในฐานะที่ว่าเป็นตัวแทนของน้องๆที่ว่ามาใช้สนามอยู่บ่อยๆเนี่ยนะครับก็ขอบคุณทางผู้บริหารของทางเทศบาลทีมโซ่ทุกคนและก็ผู้ที่ว่ามีส่วนรับผิดชอบในการมาช่วยทำสนามก็รู้สึกว่าเป็นสนามที่ว่าดีขึ้นมาจากกว่าเดิมมากแต่ว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็คือว่าเมื่อเราได้สนามดีแบบนี้แล้วเนี่ยพอดีเนี่ย น้องๆหลายๆคนที่มาเล่นอยู่เนี่ยบอกว่าหลังคาเนี่ยที่ว่ามันเป็น หลัวอยู่เนี่ยนะครับพอเราได้สนามดีปุ๊บเนี่ย
ตรงนี้มันหลวม แต่ว่าข้างบน
ครับครับพูดต่อเลยครับ
ครับพอเราได้สนามที่ดีแล้วเนี่ยพอว่าหลังคามันหลัวเนี่ยพอฝนตกออกมาลงมาปุ๊บเนี่ยสนามเนี่ยเละหมดถึงมันเสียดาย
ครับ
การที่ว่าเทศบาลเนี่ยมาช่วยทำให้อยู่เนี่ยนะครับก็อยากจะขอความกรุณาทางเทศบาลเนี่ยช่วยดูแลนะครับเหลือง หลังคาที่ว่ามีรอยรั่วอยู่เพราะว่ามันจะได้รักษาสนามที่ว่ามาทำให้เนี่ยให้ได้อยู่นาน แล้วก็ได้เล่นกันนานๆต่อไปนะครับ
ครับ
ถึงตอนนี้เนี่ยพวกคนที่มาเล่นอยู่เองเนี่ยนะครับหลายๆคนก็ช่วยกันช่วยกวาดขยะช่วยดูแลเรื่องความสะอาดอะไรอยู่ บ่อยๆแต่ถ้าเกิดว่า ทางเทศบาลเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันจะมีเด็กมีไรช่วงปิดเทอมเนี่ยก็เข้ามาเล่นอยู่เยอะนะครับซึ่งถ้าอย่างไงเนี่ยอยากจะฝากรบกวนทางเทศบาลว่า รถที่ว่าของเทศบาลที่เข้ามาจอดเนี่ยอาจจะเป็นรถไอ้ขยะเรืออะไรเนี่ยนะครับช่วยขยับ เข้าไปจอดเผื่อที่ว่าอาจจะให้เด็กๆเนี่ย ได้เข้ามาเล่นกีฬากันนะครับเป็นการส่งเสริมการออกกำลังกายให้คนในชุมชน
ครับ
นะครับ ถึงทาง ทีมแบดมินตันเองที่มาเล่นๆกันอยู่กับข้อขอบพระคุณเทศบาลเป็นอย่างยิ่งนะครับขอบคุณครับ
ครับผม